อันใหญ่ สวัสดีค่ะก่อน โอ้ย ชนโทรศัพท์ยาย
ถัดไปคือวิ
จะเปี้ยๆ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
ไป มากินตรงเนี้ย
อร่อยไหม อร่อยไหม
หิวข้าว ข้าวไหม นี่ไง ยายมาแล้ว เออ มากินข้าวแล้ว กินข้าว <laughs> มากินข้าวนะจ๊ะ กินข้าวกับคุณยายนะ สวัสดีค่ะ เบิ่งพาข้าวยายดู แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะ ลูกชิ้น อีหล่ากินลูกชิ้นละ อันนี้บักเขียบสุกแล้ว เขียบซื้อมาตั้ง
เขียบซื้อมาแล้ว
บักเขียบ บักเขียบสุกแล้ว
บักเขียบ
เขียบ อีหล่ากินบ่
เนี่ย มากินด้วย
เออ
จะไปมากินด้วยนะ
นั่งลงดี เออ นั่งลง รับไม่ได้ รับไม่ได้ มาให้ยาย มาให้ยายลูก
ฮัลโหล
ฮัลโหล ใครโทรมาเหรอลูก
แม่โทรมา
อ๋อ แม่โทรมา เออ แม่โทรมาจริงๆ ด้วย อ๋อ
อ้าว
เอาเทสิลูก อย่าเทนะ หนูอิ่มแล้วหนูอย่าเทนะ หนูอย่าเทนะลูก มันได้กินฮอดข้าวเช้าก็ค่อย เอายา เบิ่งหน้าตาคนพี่น้อง อะไรอะลูก โอ้ แดด โอ้ แดด แดดร้อนเลยลูก โอ้
ข้าวร่ม
ข้าวร่ม เขาบอก <laughs> โอ้ มาแล้ว
ไปเข้าไหม
เออ พลอยเข้าไหม เข้าไหมจ๊ะ เอา นัชชา อยากเห็นน้องแฝดค่ะยาย
หมา
กับ กทม. แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็จะเห็นค่ะ แวบๆ เพราะว่ายายกินข้าวอยู่นะคะ ต้องใจเย็นๆ นะคะ น้องแฝดก็จะเดินเข้ากล้องออกกล้องอยู่นี่แหละค่ะ ใจเย็นๆ หนูทานขนม ABC ยังค่ะ ยังอยู่ในกล่องเลย ตอนนี้ยังกินขนมนี้ยังไม่หมดเลย กินขนมอยู่นะคะ จ๋า หนูทำอะไรอะลูก กอไก่เหรอ นิทาน กอไก่ขอไข่ ที่แรกนึกว่าจะเป็นน้องเพชรมักหนังสือ มักหนังสือ มักการเขียน ที่ไหนได้เป็นน้องพลอย ตอนนี้ คนยังเบ่งอยู่
แล้วค่ะ
เพิ่นกินข้าว อ้าว
ทำที่มา
เช็ดหน่อยลูกอะ เช็ดเอง เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย
ไม่
นี่ไงขาน้องเขาทำเปื้อนเลย โอ้ย ทำน้องเพชรเปื้อนเลย น้องเพชรของพี่พลอยเปื้อนเลย น้องพลอยกินข้าวบ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง นั่งเคียขี่พร้อมกันพี่น้องเอ้ย ผมจะว่ากินข้าวแม่นโลด เปื้อนเลย น้องพลอยทำเปื้อนหมดแล้ว เออ จะได้ไปอาบน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ทิ้งตรงนี้ค่ะ ทิ้งใส่ผ้าขาวทิ้ง กินนี่ไหม หมึกเขียบปะ
ค่ะเอดูนะจ๊ะ
<laughs> สระอืออยู่ไหนสระอือ
นะ นี่เองกับจุ๊บดูที่โอ
ถูกตัวได้นะ
<laughs>
้
สระอือ สระอือ
จะดูนี่
สระอสระอ กินไหมอ่ะ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอไม่ชอบกินเพราะว่ามันหวานเขาไม่ชอบกิน ชอบกินของเปรี้ยวๆ สระอะ สระอา สระอี สระอี
ไอมาแล้วนะ
สระอีมาแล้ว
อ๋อหอย
สระโอสระโอ
โอ้ พี่คิม
สระเอียสระเอีย
ไก่
แต่ไหนสระมั้งอันนี้สระอัมอันนี้สระอะ
นี
สระอัวสระอัว
่
ไหนอะลูก
ไม่เลย
สระเอานะ สระเอา สระไอไม้มะลายสระไอไม้ม้วน
ไม่แน่ไม่
นี่สระอำอันนี้สระเอือ
นี่ ไม่ที่จะเอา
<laughs>
นี่
อันนี้สระอัวสระอัว
แม่
อัวก็คืออ้วกอ้วก
ทำอะไร พอทำนี่คือกระติดุงกีดุง
อ๋อเหรอตียุงอ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> สระอัวปัวปัวอย่างเงี้ย สระอัวปัวปัวเขาเรียกว่าสระอัวปัวปัวตียุงเลย
นี่ จิว
แล้วอะไรอีกลูก
อะไรชิม
อ๋อนี่ไอศครีมสระเอีย
ไม่เคยจะ
สระเอียก็คือ
ชิมมาเคยชิมแล้ว
ก็คือเลียไงเลียสระเลียครีมอะเลียไอศครีม แบะแบะสระแบะสระเอียอย่างนี้นะ
ให้จัง
อย่างนี้เลยเหรอลูก เอาไป อ้ำเลย หายเลยอ้ำต่อไปอะไร สระอ สระอก็คือคอนี่ไง
ดีไหม
สระคอสระอสระคอฮะ
ดีไหม
สระอสระอ
หาย สะอาดอยู่ไหน
เอา ตัวอะไรอ่ะหอหีบ
ใส่ผ้า
คอจุฬา
เอาให้ชื่ออยู่ไหน
หอหีบอ่ะ หอหีบใส่ผ้าแม่เห็นไหมอ่ะ
อี
เอ้า
มาแล้
มาอีกแล้วเหรอ
ว เอา
เอา นี่ไงอย่างนี้หน้านี้หน้านี้ มียายหน้านี้ให้นี่ หน้านี้ อันนี้ไง นี่ไงสระอะ สระอะก็คือมะระ
ไม่
สระอาก็คือตาตาเล่เนี่ย
เจ็บไหม
โอ้เจ็บค่ะเจ็บค่ะ สระอา
เจ็บไหม
เจ็บค่ะน้องเพชรน้องเพชรเอาอันนี้ไปทิ้งอย่าทิ้งตรงนั้นอย่าทิ้งตรงนั้นน้องเพชรเอาทิชชู่ไปเช็ดเอา
จะแต่ มือมามื
เช็ดเช็ดเลย
อ จะแต่หน้าแต่อะไร
จ้าจ้า
มือมากุด
อ่ะ อุ้ย อุ้ย หาหีบใส่ผ้า หอหีบหนีบมือขอบคุณค่ะเก่งมากลูก
อยู่ในการที่ค่ะ
ทิ้งขยะไปเพิ่นคาย อันนั้นใช่เพิ่นคายอันฮอทดอกใส่เพิ่นเสร็จมาเรียบร้อยเลยเห็นบ่น่ะ
อยู่ไหน
น้องเพชรเก่งมากลูกเก่งมาก ไหน นี่ไม่ได้ค่ะนี่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้สอเสือ อันนี้มันจะ ข้างนี้จะเป็นสอเสือเนี่ยมันออกไม่ได้นะ อันนี้ใคร
มาตาอยู่
ปู่ฤาษีสอฤาษีหนวดยาว
มากิน ไม่
ไม่เอาเลยค่ะอย่าแกะอย่าแกะค่ะอย่าแกะเดี๋ยวตาดุนะ ของยายน้อยของยายน้อยนะเนี่ย ยายน้อยกลับมาไม่เจอจะว่าเอานะเอาตัวใหม่นะ เอาตัวเต่า
เอา
เอาอะไรเนี่ยลูก
น้องเหรอ
เอาน้องจ้าน้องอยู่ในถุงเหรอ
ตำรวจ
ตำไหน
ตำรวจตา
<laughs> ตำรวจทำยังไงเจอตำรวจทำไง
น้อง นี่ติด
ครับผม
น้องไปแล้ว น้องขี่รถได้ น้องขี่รถไป
น้องขี่รถไปเหรอลูกอ๋อเช็ดมือ ก่อนที่จะไปลูบหน้าเขาเช็ดมือตัวเองก่อน
เพชรจ้ะ
<laughs> เพชรจ้ะ
เพชรดู เนี่ยไม่วันนี้
เช็ดอีกเช็ดอีก
เช็ดอีกเช็ดอีก
เพี่ยก็ต้องเสียกินเขาอยู่ดอกไฟ มาขอก็
จ้า ที่ ที่ เอาไป
ใคร
ไปหุ่นตา
ก็เล่นของตาก็ตาไง อย่าฉีกค่ะไม่เอาห้ามฉีกนะคะถ้าใครฉีกยายจะตีนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยจ้าอย่าฉีกนะยายจะเอาไม้เรียวมาเลยนะถ้าใครฉีกอ่ะ โอเคไหม ใช่โอเคไหม
ไม่
ทำไมก็ไปเอาไม้เรียวมาให้หน่อยคุณตา
พี่ใครโยนค่ะ
ไปเอามาไหมไม้เรียวมาเลยไปเอามาเองเลย ไปเอาเองเลยค่ะ
ไม่เอาเอง
ไม่เอาเอง
เก็บเก็บ
โอ้ เก็บเก็บ ใครทำหล่นนะลูก แม่ เก็บเก็บเลย
พลอยทำเองนี่
เออ พลอยทำเนี่ย เก็บเลย ไปเก็บช่วยพี่เลย น้องเพชรไป น้องเพชรทำหล่นน่ะ
ไว้ใช้อยู่ ไว้ใช้